สวัสดีครับนี่ชีวิตคนบ้านนอก FC ครับทีมงานเมียนาย <laughs> บอกใครจื่นสักหน่อยรู้บอกว่า <laughs> นักกันเลยคืน
ฮะ
นักกะ กี่โมงตีสอง <laughs> วันนี้แนะนำสูตรยังกูก่อน
อ่ะ จะเนี่ยก็แฮม
อ่าข้าวแฮมไก่เนาะ
ไก่
แฮมไก่เมืองหรือไก่บ้านนะครับ นำเสนอแฮมแล้วกินมันก็กินได้ตลอดเนาะ
กินมัน กินได้กินได้ตลอด
<laughs> เนี่ยไก่บรรดาเสิร์ตลงหมดอะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวคอยติดตามทุกคนจะนำเสนอนะครับวันนี้ แต่ถ้าบุญน้ำพริกมาตั้งมาเดียวนี่กะ ช่วงนี้ธุระธุระนัก ธุระอิดนัก <laughs> อ่า ระยะกระเจือสักหน่อยกะโอ
แกงอ่อมกัน
้
จะตำพริกใส่ยาฆ่าเชื้อก่อน
<laughs> ช่องนี้มีแต่ทั้งสาระและความบันเทิงนะครับเด้อทั้งชีวิตคนบ้านนอกกับชีวิตคนบ้านนอก FC นี่นะ
วันนี้ได้ใส่ของวันวันขำ
เอาครับก่อนจะแนะนำส่วนผสมของน้ำพริก โอแฮม
ผมชอบรถไปไหนเนี่ย
ฮะเอออยู่นี่หมดละ
นี่ไง เกลือของเขาเนาะ
อืมนวดเกลือ ครับ อืม
อ่ะเดี๋ยวแกเขาใส่ที่หลัง
ครับ อ่ะ
อ่ะแนะนำนะ
ครับ
อัน
ขมิ้น
ขมิ้น
ครับ
กะปิ
ครับ
อันเครื่องเทศ
ครับ
ตะไคร้
ครับ
หอมขาว
อืม
พริก
พริกแดง
แล้วก็หอมแดง
อืม
แล้วก็ไอ้
รสดี
รสดี
อืม ค่าทำย่างก็ ใบบะขูดเนาะ
ใบบักคูด
<laughs>
ยัง
ใกล้
เออ
ไม่ได้เก็บแต่มันใกล้เซ็ตกัน
เสร็จ
เอออ่ะ
เป็นลืมเนี่ย
<laughs> ผงนัว เออครับเออ
เกลือ
เกลือผงชูรส
ครับ
เออที่ตามรู้
สูตรทำกับข้าวนะครับเขาอาจ จะแนะนำบ่อยไปหน่อยนะครับเพราะว่าเออมันเตือแฟนคลับเขาบางคนก็บ่ฮู้เนาะ
พอมันเขาได้ใส่ตึงวันเนาะ
บางคนก็พอมาเข้ามาพอใหม่นะครับ บางคนก็ตีดูที่ตามกันตลอดกับเพิ่นก็ฮู้ละสูตร อ่าเดี๋ยวให้กูก่อน
ไปก็สู้ไปเนาะ
ครับ ทำ
แต่มันอยู่ฝีมือล้ำกำ
เออมันอยู่ที่คนตำน้ำพริกนะล้ำมันล้ำนะเนาะ
แม่
แต่ถ้าบุญน้ำพริกเขานี่กาเนาะติดงานแหมแล้ว แต่สักบึดถ้าเดี๋ยวพดมาแล้วนะครับเอาบละกันหัวหน้าทีมงานนี่นะ
ประหลาดฮะปริญญา
อืม คุณคุณป้ามันก็นำเสนอกันนะน้ำพริกป่าแห้ง เนาะพริกป่าตากแดดอีกอะเดี๋ยวสักวันอย่าทำให้ดูเนาะ
พริกป่าตากแดดนั่นน่ะ
ทำให้แฟนคลับดูนะครับ
พริกป่าตากแดดนั่นนะแอนแอนน่ะ
อืม เดี๋ยวให้
ตำนั่นน่ะ
อืมกุ๊กกรเปิดอัน ทำน้ำพริกก่อน เอาแล้วกันยาฆ่าเชื้อ
เอาแล้วเอาแล้ว
แฟนคลับมันเซลกันนะ แข่งพักได้ยังกินได้ฆ่าเชื้อ
ขนาดตำพริกได้ก็ยังกินอีกไง
เออ ครับอืมสวัสดีซีเรียสเนอะครับเข้ามาดูช่องนี้ สนุกสนานเฮฮากันไปนะครับ เอาบรรยากาศบ้านๆมาฝากให้กับแฟนคลับไปดู
งั้นแควนเนาะ
อืม
นี่มีเนี่ย
เออเหมือนกัน ก่อนบอกขาดบอกแควนตัวนี้นะครับ อืมอันนี้เพิ่มใจมืออาชีพนะครับเด้อ วุ้นน้ำพริกก็มาตั้มบัดเดียว อ่าต้องขอโทษแฟนคลับด้วยนะครับช่วงนี้ทีมงานเขาบ่ค่อยคบกัน <laughs> เพราะว่าอันต่างคนต่างมีภาระแล้วก็ฝนก็ตกด้วยนะครับ ถ้าเชื่อได้กันไอ้เฮ้ยเสียงตำน้ำพริกบ่ค่อยม่วน
เหมือนแน่นเหมือน
เออ
หมุนน้ำพริกเนาะ
เออวุ้นน้ำพริกนี่มันตึ๊ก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 เลยตำน้ำพริกนะ
ผมผมจะเนื้อต่ำน้ำพริก
เออมาอย่า อืม อย่างพวก
ใส่มันจะออกแล้ว
หอมแดงเนี่ยใส่ที่หลังนะครับเดี๋ยวมันจะแสบตาเวลาตำน้ำพริก โอ้มาแล้วครับอ่าเราได้แต่งตัวรอกันนะเออเจธรรมดา
โอ้
<laughs> ฮะ
มันจะไปเอวไหนน่ะ
โอ
เอว้ วนกาเขาลาวเก๊กะ
นี่
ตัดผมเรียบหมับไม่รู้เจธรรมดาเด้อ
ผมว่าตัดผมตัดผม
เออ
นี่เหรอ
ดูนั่นนะ
เลยเลย เออ
เอามา
ตัดน้ำไม่มือย้ายนำ
อุปกรณ์ออกมา
นั่น
เนี่ยนำ
ว่ะ
ทำมาแล้วทำมาแล้ว
เนี่ยไป
เออ เออกูเตือนมันใส่เตียวลายโต๊ะเต้มันหา
อืมมันนี่เจ็บยอดหน่อย
นี่สู้ เนี่ยไหนก็ฮัลโหลเก๊
ว่าไปเนาะ
เออมาแล้วนะครับทีมงานเขาเริ่มทยอยมาละ
โอ้เมื่อยมืออะ
แฟนข้าบอกนะอะ อะไร
เมื่อยมืออะ
แฟนข้าบอกถ้าหันไปคนได้คนหนึ่งนี่อู้ผมม่วนว่ะ ต้องมาครบทีมนะอืม
จิ้มนะ
แล้วแล้วกันนะพริก
น้ำประกาศส้ม
อืมยำ
ได้
โอ
เออยำมาจิ้มห้รอ
จะได้ผมได้มาเนี่ยเอ้าที่ไหนกำ
ยำมา
ยำเนาะ
อืมข้ามช็อตไม่ให้กำ วันนี้มีสองเมนูนะครับเอออืม
พวกหางยังกันนะ
อืม
เนาะ
อืม
วนมาไง เอาน้ำมันลงมาด้วยกัน
เหมาะเอ้ อุปกรณ์เริ่มยิ้มแล้วทีมงานมาครบแล้ว
มาจ้าไปหน่อย
เนาะ
เมื่อยแขนวะ
เสียดายนะพี่ว่าจะแล้วนะเนาะ โอ้ได้ฉายาเดียวไปยัง
รอน้องอ้อนกันมา
เอาที
โอ้นี่กุกรเต็มสูบเลยเนอะอย่าเป็น
วันจันทร์น่ะ
เข้านะโหอุ่นวนกันเนี่ยไม่ได้นึ่งไม่ได้ใส่เข้ามา
บัวโคคนเดียวนะครับอืม เตรียมละ
เขาไป
กันเนี่ย
เครื่อง
นอนพุ่น
อืม
ไปกับเขาไปกับน้องอ้อนคนเดียว
ครับ
ไปนะ
ครับ
แม่ผมแม่ไป
ไป
เชียงใหม่นะ
ถ่ายรูปให้แล้ว
โอ้มันบอกว่านี่ก็
น้ำมันบอกเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวรอน้ำมันกันเนอะ
น้ำมันมาแตกนะ
เฮ็ดเฮ็ดกันน่ะ
ตายแล้วกู
ของเชียของเชียพกมันใจแนวแล้วเนาะ
ใส่ใส่พริกนักมันใส่พริกนักไหม
เออรอสัก
บ่น้ำมันแตกตุ๊บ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 ไป กุ้มก็
เนี่ย มือใจมือปกหัวเนี่ยงาน
ไม่ขอเสียมาเนาะ
กกไก่อย่างเดียว <laughs> อากะเออเป็นอย่างอ่ะรอกำนะครับเป็นอย่าง
มาละมาละ
ก่อนเรียกการมาเลย
ซ่อมนะ
อืม
บ่ายสองก็มา
ซ่อมนะซ่อมใหญ่เป็นว่าซ่อมใหญ่เออ
ซ่อมไง
เอาคุณมาสิบเอ็ดโมงอ่ะ
ครับปริญญา
ฮับพนุอยู่
นอน สิบเอ็ดโมงเข้า
นั่นอยู่ โอ้นี่กุ๊กก่อนเต็มสูบเนอะ
นะครับอนุปริญญาอย่าดิเปิ่นไปสอบเนี่ย
อืมพริกก็เริ่มหอมละทุกก้อนเหย
อยู่หัวเนี่ยกับพวก
เสียอย่างเดียวน้ำมันหม้อเนาะ เล่นเล่นเล่น
ใจห้อนหน่อย
เล่นเล่นเล่นพริกหอมเนาะ
เดี๋ยวห่อนเดี๋ยวไข่นะ
เออมาดูช่องนี้แล้วบัดนี้ซีเรียสนะครับ เอามีตั้งสาระและความบันเทิงพร้อมๆกันเลย
อืมนี่ห้อนละ
อืมทีมงานเขาก็เริ่มมาครบกันละนี่
กินพักไอ้อย่าทอดๆเนาะ
พร้อมหน้าพร้อมตา
น้ำผักส้มมันหม้อไปเลย
เหลือบุญโกเมียวคนเดียวนะ
แหน่เนาะ
อืมแปะอืม
ก็เห็น
ที่ป่ากั้ม
ที่ไป
อืม
ผักเขากันเหมาะนี่
เอาไปเจอกองเฟืองอะ ที่ป่า
ช่วงนี้กับเมนูไข่ซ้ำซากเลยเนาะเดี๋ยวเตือนหน้าฝนย่างก่อนเราจะปลาไปล่าหนูล่าแมงก่อนนะครับอืม
ที่ป่าเนี่ย นี่กินได้ข้างตะเปิ่น
ฝนตกหนักยังแก
เออแฟนคลับว่าอภัยให้กันด้วยนะครับ
คนละคนอัน ของเตี้ยง
วันไหนก็ไม่ได้ลงก็คิดถึงกันนะครับเนาะ
ไปเยี่ยมกินอย่างต้องเลย
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่ ทักทายกันมานะครับให้กำลังใจกันมา
พี่แต่พี่
ทีมงานเมียนายเขาก็พยายามจะนำเสนอนะครับ
ทุนของเครื่อง
หลายๆแบบ
มาเป่าโอ้โห
อ้าวใส่เลย
โอ้ไฟไหม้หมดเลย ขั้นน้อยนี่
เอาป่ามันตัวกะ
พี่น้องเจ้าไต้เฮานะครับมีความเป็นห่วงเนาะ
มันกินเหล้ากันอยู่มัน มากินข้าวอยู่หัว
จากทีมงานเมียนายเฮา
แต่กาส้มนู้น
ขอให้พ้นวิกฤตไปเร็วๆนะครับ
กาส้มไม่ให้เรา
แต่มันมีป่ากับยังเก่าไง
ทำไม ทำไม
เอาคั่วไปเรื่อยๆ
คุณกินแค่กันไหม
ก่อนเนาะ
ครับ
มันกินอิ่มอ่ะ
คั่วจนแห้งเลยเนาะ
ถ้ามันกินกันเมื่อไหร่
อ่า
ควายแห้งนะ
ครับโอเค
โอ้มันอยู่ให้เนี่ยสีให้มาดิ
อืมตอนนี้กุ๊บก่อนเขาก็ใส่ผงกะหรี่ไปละโอ้จะได้หอมๆเนาะ
อืม
เออ
เหมาะกะ
เออหม้อกา <laughs> อ้าวจัดไปนะครับ
นี่นะ
อ้าวเริ่มแห้งแล้วนะครับ
หยอกคือกับเกิดเอว
แล้วเสิร์ฟจะเติมน้ำมาสักน้อย
สีน้ำตาลนั่น
แล้วแล้วผมฮะ
ปล่อยมันแห้งก่อน
อืม
ฮะ
เดี๋ยว
แมวหางก้อน
เติม
เพิ่งอ่ะ
สีน้ำตาลมั้งวะ
เติมเห็นน้อยก่อนนะครับ
เออ
อย่างยังเนาะ
ฮะ
ยังจะไม่
มันก็แบบเครื่องหลงหลงเนาะ
แต่นั่นก็มันรู้นี่รู้
เสียสีน้ำตาลรู้
อืม นี่นะครับเดี๋ยวเราพัด
สีแรงเหรอ
คั่วไปให้มันแห้งสักน้อยนะครับ
แต่แกถึงลูกผมลูกเขาวะ
ค่อยเติมน้ำไปเห็นน้อย
เอามาถึงเวลากินลูกลูกนู้น
โอเค
นั่นน่ะนี่
ปนกันนะ
ผัดเผ็ด
มา
เออผัด
ตอนละโม
คั่วแห้มนะครับ
อยู่บ้าน น้ำหิมนักแข่งนะ
ครับตอนนี้อัน เริ่มจะแห้งขนาดนักนะครับเติมน้ำให้หน่อย
อ่ะ เอาละมองอีเอาละ
เออเอาละ
เนี่ยมันคนติด
มันจุก
เออรอให้มัน
ผ่าปิดโอบไว้
น้ำแห้งอย่างน้อยนะครับแล้วเราจะเอาผักเติม
ผ่าก็
เหมาก็ได้ตา
โอ้ ฮะ
มันก้นเนาะเหมาก็ได้ครับครับ เมนูช่วงนี้ก็จำเจน้อยเนาะ
อืม
แต่ว่าเขายังมีคิวที่จะไปเอาปลาอยู่กันกันอยู่นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ฝนตก ก็นี่มารอขนาดนี้ เป็นครับเสยกำลังเสยว่าใส่เตียวลายต่อเต้ <laughs> เตียวเพิ่นชอบใส่กระดาษเตียวอย่างเงี้ยลายดอกเนาะ
ธรรมดาเตียวขาสั้น
เนาะ
มีอยู่หลายตัวอยู่
แหละมาแต่ละเตือสีแดงสีเหลืองมันไม่ได้สีสีเนอะ
มันนี่
แต่วันนี้รอขนาดเนอะวันนี้เลย
วันนี้พิเศษน้อยวันนี้นะเสร็จ
ฮะ
วันนี้พิเศษน้อย
เอ็นเลยเลยพิเศษหน่อยนะครับอันปริญญาเหรอ หลานสาวเนาะ
หลาน
จัดเต็มหน่อย เตือแฟนครับแซวว่าผมยุ่งตักยากเอานี่ตัดผมไม่กันเนี่ยเลย
ตันหัวแล้ว
เออนะกะเนาะ
เนี่ยมันมีอันเดี๋ยวอย่าไปมันดูอ่ะตัดผมตัดผมเนี่ย
เนาะ เอออีกาคนเราอ่ะ
จุด
อ๋อก้อนออกจิ้วแล้วอ่ะ
เออใจยัง
ปัดตัวได้ก้นจูนเนี่ยมั้ง
คนน่ะหน่อยมือ้
โอ
อืม
ฉุดๆอ่ะ
ตูดไก่ครับ
เอ้ยตูดไก่
อืมตูดไก่
อืม ดอกเอ
อืม
อ
ไอ้อองยุนยุนอยู่ไหนเดี๋ยววัง
เนาะ
อืมไม่แม่นหามทุ่มซอสเต้น
ผม ทำคอก่อนเนอะ
แล้วกันแล้วเออ
ผมมันผลรถเขาคออย่างป้ามเจอคนบ้านเราเจอคนบ้านเราคนต้องประสานอย่างนั้นนี่แหละ
อืมครับเที่ยว โอ้สุดยอดครับ
ดูกันกินกะกูมันกินนะครับ
เนาะอี นี่มักแตกแฟนคลับบอกว่า ถ้าไม่เอวหา ทีมงานเมียนายซื้อกุนจูนมาฝากสักกิโลอ่ะ หาถ้าเสิร์ชมากกุนจูน
นะ
กุนจูนไก่
เออ
เห็นเหรอ
ขอบคุณนักหลายเนอะ
เปื่อยยัง ก่อน
ยังยังยัง
ฮะอ๋อผมซื้อกับเปื่อยแล้วเขาจะใส่พักแล้วนะครับ
ยังอยู่ ยังอยู่ก่อน
โอ้ใส่ลามังกรออกลายเห็นละ เห็นครัวเออนี่นะครับเป็นพัก
ครับผม ครับผม
ใส่อัน ก็แฮมนี่อย่างห่วงของกูก่อน
นะ กุศล
เออ
กะเพรา
ครับ
ใบจันทร์
เออ
กันมาว่า
แล้วก็ใบบักกูด
เอออ่ะ ไว้อัน กุศลประดับนี่กินได้นะครับเป็นกุศลแดง
เออคน
กุศลใบใหญ่นะครับใบใหญ่ยิ่งหวาน
คนมาได้
กินมาได้กับตึ้งบักไก่นะครับโคแฮมไก่นี่
อร่อย
อ่าช่วงนี้ใครจำเจน้อยแต่แฟนคลับก็ให้อภัยนะครับเนอะ ฝนมันตก
ไหนหน่อไม้ก็จะมดอันนี้นะ
<laughs> ไก่มันจะ
จะมดลงละ
เนาะ เดี๋ยวมันยังมีเลยเลยฮะ
หาเนี่ย
แก่งั้นสแลกับล้อหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันยังมาออกเตือ ถ้ามีนี่จะจัดให้เลยนะครับ
แป้งอย่างนี้เนี่ยขาว
โอ้ เหมาะกันนะโอเคนะครับพักยอบแล้วเราจะไปจิ้มละ
ๆเก้าบาทกิโลสองร้อยวะเนาะ โลสองร้อยป่ะจ๊ะ
นี่ก็พักสแล ขีดแต่ไหนก็
เก้าบาทนี่ก็
มือนี่นะ
ป่าไปถึงแล้วมันโป่ง
เลอะที่เต๋อ
โอ้ยกันเนาะ
หืม
ปลาที่ไหนมันมีที่ไหนปลา
ไหนปลา
ยังไงนะ ยังไงนะหมอ
มันมีแต่ว่าเขาออกปลาออกดู
ไม่เหร
ปลาออกก่อนไง
ปุ่นทั้งหลงหลงปุ่น
อืม ดงหลงหมดน่ะ
ไหนป้าเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาเองมันถึงมาขายถุงไปสาวบาทสาวบาท
เออ
อืมซื้อไปเลยป้าเนอร์
สักวางกัน ผมสักวางเนี่ยเหมือนอ่ะเดี๋ยวหันออกแล้วนะ
ครับ
แต่บ้าหันเขาขายของถมอยู่
เดี๋ยวกินยาวยาวก่อนแย่นะ
ฮะ แต่
แต่แล้ว
ไอ้แกงจะปลาแห้งนี่นะ
ครับ
หันเขาขายของถมอยู่ที่บาท
แกงใส่ปลาสดก็ได้ก่ะ
สุกก็ได้
ก่อน
อ๋อ
เจ้าของลำแล้ว
เจ้าบาท
โอ้นี่นะครับโอเคละเดี๋ยวเราจะไปจิ้มก่อนนะครับ
นะยิ้มอ่ะ
อ้าวช่วงนี้ก็ช่วงเวลากันจิ้มแล้วเนอะ อาจจะแบบ
เอาเออ ปุก
โอ้ไอมาลงลงนะครับ
มือให้จิ้มเลย มาลูก
ร้อนร้อน
เลย
อ่ะทุกคน
นี่จิ้มก่อน
ไอ้
จิ้มปุ่นกา
ไอ้หยัง
นี่ไง
เอออ่ะ
อันนี้หัวใจ
โอ้หัวใจ
จับไว้แล้วนี่
อ๋อ ทำได้เป็นหมอหัวแล้วกินหัวเพิ่นว่า
หย่อหัวใจ
เอออ่ะ
ไก่นี่มีตับนี่
เนี่ย
แน่ตักกันเปิ้นว่ามีตับอีดู
พัก
โอ้ไออุ่นๆร้อนๆ เอ้ยวันนี้มันหล่อเฮ้ยเดี๋ยวแฟนคลับจะเซลขนาดนั้นนะอืมเอายาฆ่าเชื้อก่อน
วันนี้จิ้มหน่อยจัง
อืมเบาอี
ๆเบาๆหน่อย
อืม เงางามแท้ แต่มันพริกกันล้ำ
ครับบุญเนาะ
อืม
เมาะ
อืม นี่ไง
เมาะกะ
อืมโอเค คุณน้ำพริกนี่รถ สไตล์ใหม่ทรงผมใหม่เป็นครับเซลผมยุ่งตักหยักไม่รู้วันนี้มารอเลยนะครับ
แล้วหมูว้าแล้ว
แต่อืมอ่ะเดี๋ยวชีวิตคุณมันออกก็จิ้มกันนะครับ ตายเหรอ จิ้มจุนกูเออจุนกุนว่ะนั่นนี่ก็ก้นจุนแล้วเนาะ
เอาเลยเลย เออจบแล้ว จบแล้ว
ข้าเจือให้น้อยนะครับ
เหมาะอยู่กระทรวงก่อน
มันยังหอมสดๆแต่ กินมาได้กับบักไก่เนอะโคแฮมไก่เนี่ยนะครับ โกสนกะเพรา รับรองนะครับสุดยอด ฝีมือทีมงานเมียนายเขาเนี่ยบ่ตกสักคนเลย
เนี่ย
เดี๋ยวใส่เข้าแล้ว
สุดยอด แฟนคลับมาเนี่ย
ข้าทำกันนะ
จัดให้สักคลิปเนาะจัดให้สักเมนูสุดยอดโอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณกุ๊กกอนนะครับเนอะนำเสนอเนาะโปรแฮม ช่วงนี้แบบ กับข้าวอาจจะจำใจน้อยนะครับเพราะว่าฝนมันตกเนาะ
อันนี้เนี่ยนะ
หาตั้งได้ก็ไม่ได้ละเนาะตาเสือเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวงานหน้านี่เจอกันแน่
เป็น
ลุยป่าลุยดอยเนาะ อืม
ไหนนะครับที่ไหนก็เจอจะมาเอว
ไม่เหี้ย อ๋อแฟนครับพอดี ช่างบอยเชียงไฮ้
อ๋อ
เพิ่นว่าจะมาแอวพอดีเพิ่นติดงานครับ
อ๋อธุระจำเป็นเนาะ
เออฝากบอกตัวเองช่างบอยว่างๆก็มาแอวนะครับเน้อ
ว่างได้ก็มากัน
ครับกับตามีเพิ่นว่า
ไอ้พอมวยไหนฮะนะ
โอเคนะครับ
ตา
ว่าแหละ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe
แต่มุ่งว่างมุ่งว่างเนี่ย
มันต้อง
กดติดตามให้กับช่องชีวิตคนบ้านนอก
อุ่นเครื่องนี้กัน
กับช่องชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะไปตั้งได้แหมก็คอยติดตามนะครับขอบคุณแฟนครับทุกทุกคน ที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาให้กำลังใจนะครับ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ